ชั้นไหนอายุเท่าไหร่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงอนุรักษ์แหวนเครือ ชื่อเล่นชื่อครีม ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นระดับประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนมารีวิทยา อายุ 10 ปีค่ะ
อายุ 10 ปีน้องพรีมนะคะชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ ตัวเล็กแต่เขาแอบกระซิบมาว่าพลังหนูไม่เล็กนะคะ แล้ววันนี้นะคะเธอจะมาคว้า 30 คะแนนไปได้เท่าไหร่ เดี๋ยวรับฟังบทกลอนจากน้องพรีมขอเสียงปรบมือให้เธอด้วยค่ะ
รักจริงแท้ รักจริงใจ รักยิ่งใหญ่ ใช่รักใด คือรักแม่ ไม่แปรผัน แม่ทั้งรัก ทั้งห่วงใย ใจผูกพัน แม้นานวัน รักแม่ ยิ่งตราตรึง มีวันแม่ เตือนใจ ให้ลูกคิด เพียงสักนิด ให้ลูกได้นึกถึง ว่าแม่รัก แม้ยามไกล ให้คนึง รักสุดซึ้ง รักลูกนี้ ยิ่งดวงใจ ลูกอยากถามวันไหม แม่ไม่รัก แม่เคยพัก รักลูกสักนิดไหม แม่ไม่ตอบ ลูกก็รู้อยู่แก่ใจ จะมีใคร รักลูกแม่ เท่าแม่รัก